สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปจอดรถกันที่ไอคอนสยามนะครับ วันนี้นะครับผมเลือกเดินทางนะครับมาไอคอนสยามนะครับฝั่งทางด้าน ถนนลาดหญ้านะครับ ก็ จริงๆนะครับเราขับเข้าไปทางด้าน ถนนเจริญรัตน์นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาออกมานะครับ ก็จะ ถึงไอคอนสยามเลยนะครับ แต่ว่าใน ถนนเจริญรัตน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นถนนของ ร้านค้านะครับทำให้ ถนนมันก็ประมาณสักสองเลนนะ ก็จะอาจจะทำให้ติดขัดได้นะครับทีนี้ผมก็เลยมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางด้านถนนลาดหญ้านะครับ ก็ เข้าตรงวงเวียนเล็กนะครับ แล้วก็ผ่านมาทางด้าน โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาจะอยู่ขวามือนะครับนะครับ เราเราเข้าวงเวียนเล็กก่อนนะครับ แล้วก็สมเด็จเจ้าพระยาจะอยู่ขวามือนะครับ พอเราขับไปถึง ประมาณตรงสี่แยก โรงพยาบาลตากสินนะครับ โรงพยาบาลตากสินจะอยู่ซ้ายมือนะครับของเรานะครับ เราก็ขับตรงไปนะครับ ขับตรงไป นิดเดียวก็จะถึงไอคอนสยามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปวนดูนะครับ ลานจอดรถของไอคอนสยามนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรายังอยู่บนตรง เรากันเรายังอยู่กันตรงบน ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยัง ถนนลาดหญ้าครับ ตรงตรงนี้ด้านหน้าของเราจะเป็น สี่แยกท่าดินแดงนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านสมเด็จเจ้าพระยาจะมี ตรงข้ามกับสมเด็จเจ้าพระยาด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะมีที่เที่ยวสอง สองอันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เขาปิดไปแล้วหรือยังนะ อัน อันหนึ่งนะ อันหนึ่งซ้ายมือเรานะครับ จะอยู่ตรงซอยเอ่อ วัดทองนะครับ วัดทอง วัดทองธรรมชาตินะครับ อยู่ใกล้ๆกับสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวัดทองนพคุณนะครับ เจ้าวัดทองนพคุณก็อยู่ตรงสมเด็จเจ้าพระยาซอยสิบเจ็ดนะครับ เป็นเจดีย์แปดชั้นนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปนะครับ จริงๆวันนี้จะพาไปดูเจดีย์แปดชั้น แต่พอดีสายนะครับ ไปอยู่ไอคอนสยามกันซะนานนะ ก็เลยไปกินข้าวที่ไอคอนสยามกันตั้งนาน แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเสียเวลากันเยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้พาไปที่ตัวเจ้าเจดีย์แปดแปดชั้นนะครับ เขาเรียกตรงนั้นว่าอะไรนะ สมาคมเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีจินเกาะอะไรตรงนี้นะ จะเป็นเจดีย์แปดชั้นนะ ติดข้างกับแม่น้ำเจ้าพระยา อย่าว่าเราพาไปนะวันเราพาไป นะ วันนี้ค่อนข้างที่จะเนี่ยเสียเวลากับตรงนี้เยอะเนี่ยเรามาปุ๊บนะเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ไปนะครับ เราตรงไปนะครับ จริงๆมันเป็นเอ่อเส้นทางมันจะต้องเลี้ยวขวาแต่มันเอ่อก็ในพื้นถนนก็เขียนว่าตรงนะ ไอคอนสยามก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ เราก็ พอเราขับมาปุ๊บ เราก็ เข้าไปจอดตรงไอคอนได้เลยครับตอนนี้ก็ใกล้บริเวณไอคอนนะฮะจริงๆก็ควรจะชิดซ้ายได้แล้วนะผมก็ <laughs> พยายามจะไปเบียดเอานะเดี๋ยวพอเราเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็ เราไปถึงไอคอนสยามประมาณเที่ยง เอ่อสิบนาทีได้นะก็ วนหาที่จอดรถไม่นานนะยังโชคดีนะว่าเรามาค่อนข้างที่เช้าผมไปจอดอยู่ที่ประมาณ ชั้น บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง นะไปจอดตรงบริเวณชั้น บี หนึ่ง ก็ไม่ได้เลือกอะไรเลยนะครับพอเข้าไปก็เห็นว่าตรงนี้นะตอนเป็นถ้าเราเห็นป้ายก็คือ บี หนึ่ง มันเหลือเยอะสุดผมก็เลยเลือก บี หนึ่ง เลยก็เลยเข้าไปเข้าจอดด้านในนะก็บนดูปุ๊บนะ แล้วก็ เจอที่จอดโดยไม่ไม่ไม่ช้านะ วิธีการนะครับ เดินในลานจอดรถนะครับของไอคอนสยามก็เพิ่งจะเคยมาทางนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะเวลาเราเดินในลานจอดรถ พวก ห้างที่มี ความกว้างของลานจอดรถใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะก็ เวลาเราขึ้นไปข้างบนนะหรือเราออกออกไปโซนส่วนที่เป็นห้างสรรพสินค้าให้เราจำว่าเราออกมาจากโซนไหนนะโซนไหนอาจจะจำร้านนะครับแต่พอดีตัวเจ้าไอคอนสยามเนี่ยครับเขาจะติดป้ายไว้ว่าตรงที่เราออกมาเนี่ยเออก็คือตรงประมาณสักอะไร อะไรนะ ล็อบบี้โซน B นะฮะใกล้ๆกับไอ้ทัก ทัศมะอะไรสักอย่าง นะจำผิดพลาดขออภัยนะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ สยามเอ่อสยามทาคาฮิ มายาอ่านอ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ทักซิมายาฮะโซนโซนบีเนี่ยเราก็ขับไปได้สักครู่หนึ่งฮะ เออเมื่อกี้ตอนที่ขาเข้ามามันเป็นการรับบัตรอัตโนมัตินะครับเออเจ้าบัตรเอ่อเขาจะเป็น คิว อาร์ code ให้นะที่นี่จะเป็นระบบ คิว อาร์ code นะสำหรับเพื่อนๆที่มาจอดนะครับก็คือ จอดฟรีสองชั่วโมงครับเดี๋ยวรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปนะจอดฟรีสองชั่วโมงถ้าเกิดว่าจอดเกินนะเดี๋ยวเราไปอ่านกันนะว่าเขาเขาต้องทำอะไรกันบ้างนะ ต้องไปสแกนนะถ้าเกิดจอดเกินรู้สึกว่าต้องต้องต้องไปสแกนนะจอดฟรีประมาณสองชั่วโมงนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจอดเกินนะก็ถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าครบห้าร้อยนะก็จอดฟรีสี่ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าเราต้องไปทำการเอาเอาบัตรเรานะไปไปไปสแกนที่จุดที่เขากำหนดนะเรา จุดที่เขากำหนดอยู่ที่ประมาณ จุดประชาสัมพันธ์เนี่ยจุดประชาสัมพันธ์เราต้องไปบันทึกส่วนลดตรงนั้นก่อนนะเพื่อจะทำการจ่ายเงินนะเขาจะเป็นบัตรเป็น คิว อาร์ code มาให้แล้วก็ให้เราสแกนจ่ายนะสแกนจ่ายถ้าเกิดว่าเราเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราจอดเกินเราก็สแกนจ่ายไปนะถ้าเกิดว่าเราจอดไม่เกินนะเราก็ได้ปั๊มมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสแกนออกอีกทีนึงครับ รู้สึกว่าไม่ผมไม่แน่ใจว่าต้องสแกน จ่ายก่อนหรือสแกนเอ่อออกออกก่อนหรือเปล่าแต่ผมก็เลยสแกนออกก่อนไปเพราะผมก็เพิ่งจะเคยมาไอคอนสยามครั้งแรกก็ผมว่าปุ๊บผมก็อ่ะไปทำไปทำเอ่อเขาเรียกไปไปไปปั๊มสแกนไปปั๊มบันทึกส่วนลดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มามาสแกนที่ตัวเจ้า คิว อาร์ code เนาะพอ Q พอเราสแกนที่ คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บตอนขาออกเขาก็จะมี ตัว เหมือนกับตัวอ่าน คิว อาร์ code ของเขาอีกทีแล้วก็ไปแปะเราก็ไปแปะไว้มันก็จะเข้าไปเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปอ่านเงื่อนไขกันอีกทีนะฮะ เราไปดูเงื่อนไขกันอีกทีตรงด้านหลังนะเนี่ย เราใช้เวลาวนเข้ามาประมาณ ไม่น่าจะเกิน ห้านาทีนะก็ได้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 ที่จอดรถแล้วนะค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะ พอดีเราเห็นที่จอดรถข้างหน้าว่างเราก็จอดเลยเนี่ยเนี่ยข้างๆคันสีดำเนี่ยเราก็จอดเลยนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ส่งเพื่อนๆแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เงื่อนไขกันนะฮะเราไปดูเงื่อนไขกันนะว่าเขา มีเงื่อนไขกันยังไงนะสำหรับการที่จะมาจอดรถใน ไอคอนสยามนะ ก็เป็นป้ายนะครับบริเวณลานจอดรถนะครับถ่ายมาให้ดูนะถ่ายเป็นป้ายบริเวณลานจอดรถถ่ายมาให้ดูก็เป็น อัตราค่าบริการของวันเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกจอดฟรีนะฮะแล้วก็จอดฟรี สี่ ชั่วโมงสำหรับซื้อของครบ ห้าร้อยนะฮะจอดฟรี หก ชั่วโมงสำหรับซื้อของครบ หนึ่งพัน จอดฟรี แปด ชั่วโมงสำหรับซื้อของ ครบ สองพัน นะฮะหลังจากนั้นก็ชั่วโมงละหกสิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะฮะ ก็ชั่วโมงละหกสิบ บาทก็ตีไปชั่วโมงละหกสิบ บาทนะ นะ ก็ เงื่อนไขนะอย่างที่บอกเงื่อนไขก็เขาจะมี condition นะ condition เงื่อนไขให้ก็คือใบเสร็จเนี่ยก็คือต้องไปบันทึกส่วนลด นะฮะที่จุดประชาสัมพันธ์ก่อนออกนะลองถามยามเจ้าหน้าที่แถวๆนั้นดูนะว่าจุดสัมพันธ์อยู่ตรงไหนนะแล้วก็บันทึกเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า ไม่พอก็คือต้องสแกนจ่ายไปนะสแกนจ่ายไปสามารถสแกนจ่ายได้นะ แล้วก็ ไปตอนขาออกก็ไปติดไปติดทางทางทางออกก็จะไปมีเครื่องอ่านนะเขาจะมีวางให้เราติดนะเราก็จะเราก็จะติดก็อาจจะตรงนั้นพอดีตอนขาออกเราก็จะมี เจ้าที่ นะรปภช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นเหมือนกันแต่ว่าเราก็พอจะติดได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ระวังนะอย่าให้บัตรหายนะเพราะว่าบัตรหายนี่อาจจะต้องเสียค่าบัตรสามร้อยแล้วก็อาจจะต้องแสดง เอ่อเขาเรียกอะไร เอกสารประจำรถก็อาจจะทำให้เสียเวลานะฮะก็ระวังระมัดระวังอย่าให้บัตร เอ่อที่เรารับมานะสูญหายนะโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตจบ การนำเพื่อนๆนะครับมาจอดรถที่ ไอคอนสยามกันแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับเราจะพาไปที่ไหนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับผม